สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคุณแม่จู้พาเที่ยว
คุณแม่จูพาเที่ย ว และตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่วัดชัยธาราราม หรือว่าวัดฉลองนั่นเองนะคะ
ค่ะวัดฉลองนะคะ เป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดภูเก็ตค่ะทุกคนที่มีประวัติความเป็นมาอย่างยาวนานมากเลยนะคะ แต่ก็ไม่มีปรากฏชัดเจนนะคะ ว่าวัดฉลองเนี่ยสร้างขึ้นเมื่อไหร่ค่ะ
อืมแต่ว่าวัดฉลองค่ะมีปรากฏชื่อในสมัยรัชกาลที่สามนะคะแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงชื่อในสมัยรัชกาลที่ห้านะคะเป็นชื่อวัดชัยธารารามนั่นเอง
เมื่อเราเดินทางมาถึงวัดคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดภูเก็ตแล้วนะคะ
อือฮึ
เราก็ควรที่จะไปสักการะบูชาเนาะเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตนิดนึง
และตอนนี้นะคะเราก็ได้ดอกไม้ธูปเทียนมาแล้วนะคะหลังจากทำการถวายปัจจัยไปนะคะอันนี้ก็แล้วแต่ตามศรัทธานะเดี๋ยวเราไปสักการะบูชาหลวงพ่อแช่มกันเลยดีกว่าถ้างั้นไม่เป็นการเสียเวลา
ไปค่ะ
หลังจากได้สักการะหลวงพ่อแช่มหลวงพ่อช่วงหลวงพ่อเกื้อมเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนคะน้องจุน
ด้านหลังนะคะจะเป็นกุฏิจำลองของหลวงพ่อแช่มค่ะพี่เปรม
เราไปเข้าไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะและด้านหลังของเรานะคะก็คือพระมหาธาตุเจดีย์พระจอมไทยบารมีประกาศนั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะซึ่งประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุนะคะอยู่ณที่ตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราไปสักการะบูชากันเลยดีกว่าค่ะน้องจูน
ไปค่ะ
วัดฉลองก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่เลยนะคะที่ใครที่มาภูเก็ตแล้วก็พลาดไม่ได้เลยต้องมาแบบสักการะบูชาเนาะอืมแล้วเดี๋ยวเราจะไปไหนกันต่อคะน้องจุน
ใช่ค่ะ ค่ะแล้วเดี๋ยวต่อไปนะคะเราก็จะไปกันที่วัดพระใหญ่นั่นเองค่ะพี่เปรมอยู่ทางนู้นเลยเห็นไหมทุกคนเราไปเจอกันที่วัดพระใหญ่เลยก็ได้ค่ะไปค่ะ
ไปค่ะ และตอนนี้เราอยู่กันที่วัดพระพุทธมิ่งมงคลเอกนาคีรีนะคะหรือว่าวัดพระใหญ่นั่นเองนะคะก็ตั้งอยู่ที่เขาหน้าเกอตำบลกะลนจังหวัดภูเก็ตนะคะ
โดยที่ข้างหลังของเรานะคะจะเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยองค์สีขาวค่ะทุกคนจะมีหน้าตักความกว้างอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า เมตรนะคะแล้วก็สูงอีกประมาณ สี่สิบห้า เมตรเลยค่ะทุกคนตั้งสวยงามโดดเด่นมากเลยนะคะเพราะมองมาจากไกลก็จะเห็นนะคะจะมีน้ำหนักนะคะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ตันนะต่อ สองพันห้าร้อย ตารางเมตรเลยทีเดียวค่ะ
ก็ความสำคัญในการสร้างวัดพระใหญ่นะคะก็คือเป็นแบบเหมือนกับศูนย์รวมจิตใจอะเนาะเป็นแหล่งของความสันติเพราะว่ามีการแบบว่าร่วมบริจาคระหว่างคนไทยและชาวต่างชาติเพื่อการสร้างวัดพระใหญ่นี้ขึ้นมาเลยเนาะ
ใช่ค่ะแล้วก็อีกหนึ่งจุดไฮไลท์สำคัญนะคะทุกคนบนนี้นะคะจะสามารถมองเห็นวิวนะคะได้ถึง สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะคะเห็นทั่วภูเก็ตเห็นตามเกาะต่างๆนะคะ ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราก็ได้ดื่มด่ำบรรยากาศกันเต็มที่แล้วนะคะพี่เปรมเราจะไปที่ไหนกันต่อคะ
เราจะไปวัดอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดภูเก็ตนะคะที่มีตำนานเล่าขานกันมาตำนานจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า
ไปค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนแล้วน้องจูน
ค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่วัดพระทองหรือที่เรียกกันว่าวัดพระผุนนั่นเองค่ะพี่เปรม
อื
แล้วที่พี่เปรมบอกว่ามีตำนานเล่าขานกันมาเนี่ยมีความเป็นมายังไงคะ
ม มันมีเรื่องเล่าอย่างนี้น้องจูนนะคะมาเดิมทีบริเวณที่ตั้งของวัดนะคะเคยเป็นทุ่งนากว้างใหญ่มาก่อนแล้วก็อยู่มาวันนึงมีเด็กชายพาวัวนะคะไปเลี้ยงที่ทุ่งแล้วก็มีการล่ามเชือกวัวไว้กับตอไม้ริมคลองที่มีโคลนตมติดอยู่เนาะพอกลับมาบ้านเด็กคนนี้ก็เกิดอาการแบบเป็นลมแล้วก็ตายไปพร้อมกับวัวนั่นเลย ส่วนพ่อของเด็กชายก็ไปฝันว่าเด็กชายกับกระบือที่เขาเสียชีวิตเนี่ยเพราะว่าเขาไปล่ามเชือกวัวไว้กับพวกเกศพระพุทธรูปเนาะ แล้วก็เขาจึงชวนเพื่อนบ้านไปขุดบริเวณแถวนั้นแล้วก็มีเกิดเป็นเกศพระพุทธรูปสีทองโผล่ขึ้นมาจริงๆเกิดเป็นวัดพระทองหรือว่าวัดพระพุทธนั่นเองอืม
อืมมีความเป็นมาอย่างนี้เองนะคะ
ใช่เลยน้องจูน
ก็ไหนๆก็มาถึงที่นี่แล้วนะคะก็ไปสักการะบูชาเพื่อเป็นสิริมงคลชีวิตนิดนึงดีกว่าค่ะ
ได้ไปค่ะ
กันเลยค่ะ
ไปเลย
ตอนนี้รู้สึกอิ่มบุญเต็มที่มากเลยค่ะพี่เปรมขา
ใช่น้องจูนอิ่มบุญแต่ว่ารู้สึกว่าอากาศร้อนนะน้องจูนเนาะ
เออก็จริงนะคะพี่เปรมรู้สึกร้อนมากเลย
อ๋อ เอาไงดีอะ
ไปกับจูนเดี๋ยวจูนพาไปที่หนึ่ง
ได้เลยโอเคไป
ไปเลย ถึงแล้วค่ะพี่เปรม
ที่ไหนน้องจูน
เป็นยังไงบ้างคะที่นี่บรรยากาศดีไหมเอ่ย
อากาศดีมากเลยเย็นสบาย
อ่า ใช่ที่นี่ก็คือเชียนนาคาเฟ่นั่นเองค่ะเชียนนาคาเฟ่นะคะเป็นคาเฟ่เปิดใหม่ค่ะพี่เปรมที่ตั้งอยู่ที่เดียวกันเลยกับร้านคุณแม่จู้ของฝั่งเมืองภูเก็ตค่ะอ่าอยู่ฝั่งขาออกเมืองนะคะทางไปสนามบินพอดีเลยถ้าคุณลูกค้าออกจากเมืองภูเก็ตยังไงก็ต้องผ่านร้านคุณแม่จู้ค่ะ
อ๋อ แวะมาได้เพราะว่าอากาศดีมาก
ใช่ค่ะ ใช่แล้วเป็นไงบ้างคะพี่เปรมหลังจากที่ไปทำบุญกันมาถึงสามวัดเลยนะ
รู้สึกอิ่มอกอิ่มใจเนาะอิ่มบุญนะน้องจูนเนาะอืม
ใช่ แล้วก็ใครที่มีโอกาสได้มาเที่ยวจังหวัดภูเก็ตนะคะไม่อยากจะให้พลาดเลยอยากจะให้มาตามรอยพวกเรานะคะเดินสายทำบุญเพราะว่าเป็นวัดขึ้นชื่อของจังหวัดภูเก็ตทั้งนั้นเลยค่ะ
ใช่ค่ะใช่
ใช่หลังจากนี้นะคะจะพบกับพวกเราได้ใหม่ อี พี หน้านะคะจะไป กันที่ไหนต่อก็สามารถติดตามชมได้ค่ะ
ใช่รายการ
คุณแม่จูพาเที่ย
พาเที่ย
วสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะทุกคน
ว
สวัสดีค่ะ
แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบาย
พี่พัด <laughs> คนหนึ่งไม่ไหวคนหนึ่ง